สวัสดีครับ กับผมนายธีรพงษ์วงศ์หนองหอย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยขอนหาด โรงเรียนบ้านห้วยขอนหาด ตั้งอยู่ที่เลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ สิบเอ็ด ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ หน้าโรงเรียนประกอบไปด้วยป้ายชื่อโรงเรียนที่เห็นเด่นชัด บริเวณรั้วโรงเรียนมีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอโรงเรียนบ้านห้วยขอนหาด มีการจัดสวนหย่อมบริเวณหน้าอาคารเรียน เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้ดูสวยงาม น่าอยู่ ดังวิสัยทัศน์โรงเรียนที่ว่า โรงเรียนน่าอยู่ ครูมีคุณภาพ นักเรียนมีคุณธรรม นำความรู้คู่เศรษฐกิจพอเพียงบริเวณด้านหน้าอาคารอนุบาล มีสนามเด็กเล่นและเครื่องเล่นที่สะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐาน ที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากแรงศรัทธาของผู้ปกครองนักเรียนและชาวบ้านทั้งสามหมู่บ้าน สนามกีฬาประกอบด้วยสนามวอลเลย์บอล สนามตะกร้อ และสนามฟุตบอลที่สะอาด ร่มรื่น ใช้ในการจัดการเรียนการสอนและไว้บริการประชาชนภายนอกเพื่อส่งเสริมการเล่นกีฬาและการออกกำลังกาย การจัดการขยะภายในโรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยขอนหาด เน้นการจัดการขยะตามหลัก สาม อาร์ ได้แก่ หนึ่ง Reduce การลดการใช้สิ่งที่ทำให้เกิดมลพิษ สอง Reuse การนำกลับมาใช้ สาม Recycle การนำขยะไปสร้างเป็นรายได้ และเน้นการคัดแยกขยะให้ถูกประเภท อาคารเรียน อาคารประกอบ และห้องน้ำ โรงเรียนบ้านห้วยขอนหาด มีอาคารเรียนทั้งสิ้นจำนวน สาม หลัง ประกอบด้วย อาคารเรียนหลังที่หนึ่ง แบบ ปหนึ่งข ขนาด สี่ ห้องเรียน ใช้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และใช้เป็นห้องคอมพิวเตอร์ และห้องพักครู อาคารเรียนหลังที่สอง แบบ ปหนึ่งช ขนาด สี่ ห้องเรียน ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้น ป สาม ถึง ป หก อาคารเรียนหลังที่ สาม แบบ สปช หนึ่งศูนย์สอง ทับสองหก ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในระดับอนุบาล อาคารประกอบ โรงเรียนบ้านห้วยขอนหาดมีอาคารประกอบทั้งสิ้นจำนวน สี่ หลัง ได้แก่ อาคารอเนกประสงค์จำนวน สาม หลัง ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชา การงานอาชีพ และรายวิชาสุขศึกษา พละศึกษา และอีกหนึ่งหลังเป็นโรงอาหารแบบพิเศษ ขนาด แปดสิบ คน ใช้ในการรับประทานอาหารของนักเรียน ห้องน้ำ โรงเรียนมีห้องน้ำทั้งสิ้นจำนวน สี่ หลัง ได้แก่ หลังที่ หนึ่ง แบบ สปช หกศูนย์หนึ่ง ทับสองหก ขนาด สาม ที่นั่ง สภาพปัจจุบันพอใช้ หลังที่ สอง แบบ สปช หกศูนย์หนึ่ง ทับสองหก สอง ที่นั่ง สภาพปัจจุบันชำรุด หลังที่ สาม แบบสร้างเอง ขนาด หก ที่นั่ง สภาพปัจจุบันพอใช้ หลังที่ สี่ แบบนรหญิง สพฐ ขนาด สี่ ที่นั่ง ปัจจุบันใช้งานได้ดี